หญิงสาวที่เหลือเวลาอยู่อีกไม่ถึง 10 ปี เธอตั้งใจออกมาใช้ชีวิตโดยปราศจากความรัก แต่แล้ววันหนึ่งโชคชะตากลับนำเธอให้มาพบกับชายหนุ่ม ผู้ต้องการหลีกหนีจากสังคม นี่อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่เข้ามาเติมเต็มกันและกัน สวัสดีค่ะลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอยหนังที่ลาวี่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า The Last 10 Years ปี 2022 ค่ะโดยเรื่องราวเริ่มต้นที่ทานาบายาชิ มัตสึริ วัย 24 ปี ซึ่งกำลังรักษาอาการป่วยของตัวเองอยู่ ในห้องมีคนไข้ผู้หญิงที่กำลังเปิดวิดีโอให้กับมัตสึริดู ซึ่งเป็นวิดีโอลูกชายตัวน้อยและสามีของเธอ เธอได้ดูมันด้วยรอยยิ้มพร้อมกับบ่นอย่างเสียดาย เธอน่ะอยากจะดูลูกชายเติบโตมากกว่านี้ เธอได้มอบกล้องวิดีโอให้กับมัตสึริก่อนจะทิ้งท้ายว่าอยู่จนถึงลมหายใจสุดท้ายนะ หลังจากวันนั้นคนไข้หญิงก็ได้จากไป มัตสึริได้รับกล้องวิดีโอมาราวกับว่าคนไข้หญิงคนนั้นต้องการส่งต่อแรงใจให้มัตสึริใช้กล้องนี้เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆของเธอ ระหว่างที่เธอนั้นยังมีลมหายใจ เพราะว่ามันยังมีภาพอีกมากมายในชีวิตที่มัตสึริจะได้เห็นมัน หรือกระทั่งความทรงจำที่สวยงาม คิดถึงเมื่อไหร่ก็เปิดย้อนดูได้ตลอดเวลา แน่นอนว่าทานาบายาชิมัตสึริคือนางเอกของเรื่องนี้ วันที่ 14 สิงหาปี 2013 วันนี้นางเอกได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมารักษาตัวที่บ้าน เป็นเวลา 2 ปีแล้วที่เธออยู่ที่นั่น เธอได้ใช้กล้องวิดีโอค่ะบันทึกโมเมนต์ระหว่างทางกลับบ้านอย่างตื่นเต้น โตเกียวสกายทรีสร้างเสร็จแล้ว เธออยากจะไปบ้างจังเลย พี่สาวของนางเอกปฏิเสธไม่พานางเอกไปหรอกนะ เพราะว่าเธอกลัวความสูง พอกลับถึงบ้านแล้วสภาพบ้านค่ะก็ดูอบอุ่นมากๆ แต่พอกลับเข้ามาในห้อง เมื่อเธอได้อยู่คนเดียว ความเงียบทำให้เธอรู้สึกสิ้นหวัง นางเอกเปิดอ่านไดอารี่ที่เขียนเกี่ยวกับโรคของตัวเอง เธอนั้นเป็นโรคความดันโลหิตสูงในปอด มีภาวะที่ร้ายแรงไม่มีวิธีรักษา โอกาสที่จะเป็นโรคนี้มีเพียงแค่1 ต่อล้านคน ทั้งนี้ยังมีความเสี่ยงจะเสียชีวิตกระทันหันด้วย นางเอกเหลือเวลาเพียงแค่10 ปี แม้ว่าจะมีเวลาจำกัด แต่ว่านางเอกก็จะพยายามใช้ชีวิต นั่นทำให้วันต่อมาเธอจึงไปสังสรรค์กับเพื่อนเก่า ได้พูดคุยกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน แต่ในสายตาของเธอนั้นไม่สามารถซ่อนความหดหู่ภายในจิตใจได้ เธอนั้นรู้สึกเสียดายมากๆ ที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนในวัยของเธอเขาทำกัน ไม่ว่าจะเป็นการมีแฟน การไปเรียนปกติ เธอก็ไม่เคยได้สัมผัสมันเลย ก่อนจะแยกจากเพื่อนที่มีชื่อว่าซานาเอะ เพื่อนคนนี้ได้ชวนนางเอกไปทำงานด้วยกันที่สำนักพิมพ์ เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเป็นคนที่แต่งนิยายเก่งมากๆ แต่ว่านางเอกก็ปฏิเสธ เธอไม่มั่นใจ เธอไม่คิดว่าจะทำมันได้ดี เมื่อนางเอกกลับมาที่บ้านก็ได้เห็นบัตรเชิญค่ะ ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนสมัยม.ต้น หลังจากนั้นทีวีก็ได้ฉายโฆษณาโอลิมปิกในปี 2020 ซึ่งทุกคนในบ้านต่างก็เงียบลง เพราะว่านางเอกอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ถึงวันนั้น ถัดมาพ่อมาส่งนางเอกค่ะมากินเลี้ยงรุ่น เธอได้ย้ำกับพ่อว่าเธอไม่เป็นอะไรหรอก ซึ่งพ่อก็ได้กำชับถ้ามีอะไรเนี่ยรีบโทรหาเลยนะ หลังจากนั้นนางเอกก็เดินไปที่ร้านอาหาร ที่หน้าประตูเธอได้เจอกับคาซุโตะเพื่อนผู้ชายที่เข้ามาทักเธอแต่ดูเหมือนว่าเธอจะจำเขาไม่ได้ พวกเขายังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เพราะว่ามีเพื่อนค่ะเข้ามาทักนางเอกซะก่อน นางเอกได้รวมวงพูดคุยกับเพื่อนเก่า ดูเหมือนว่าทุกคนต่างก็ใช้ชีวิตของตัวเอง เพื่อนๆถามว่านางเอกเนี่ยทำงานอะไร นางเอกโกหกว่าทำงานอยู่สำนักพิมพ์น่ะเทรุได้ทักนางเอกว่าหลังน่ะไปดื่มด้วยกันสิคาซุโตะเองก็ด้วยพวกเขาตอนนี้อยู่ที่โตเกียวน่ะนางเอกที่ได้ยินก็ยิ้มแห้งๆจากนั้นเทรุผู้นำของห้องได้เอาแคปซูลเวลาที่ทุกคนเคยเขียนเอาไว้ตั้งแต่ตอนม.ต้นมาแจกให้ตัวเองได้อ่านเมื่อ10 ปีก่อนพวกเขาเขียนถึงตัวเองว่ายังไงกันนะทางด้านของนางเอกหลังจากได้รับแคปซูลมาแล้วเธอได้เปิดอ่านข้อความเธอได้เขียนไว้ว่าถึงตัวเองในอีก10 ปีเธอสบายดีไหมตอนนี้อายุ14 ปีแล้วล่ะรู้สึกชอบการเรียนแล้วก็การทำกิจกรรมชมรมเอามากๆเลยแต่ไม่ว่ายังไงตอนนี้เธอรู้สึกสนุกแล้วก็พยายามให้เต็มที่อย่างมากที่สุดเลยล่ะในอนาคตจะได้ทำงานอะไรกันนะจะได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมหรือเปล่าจะได้มีแฟนเป็นนักเขียนนิยายด้วยไหมหวังว่าเธอจะมีชีวิตที่ดีนะนางเอกได้อ่านข้อความของตัวเองแล้วก็ชะงักไปเพราะว่าชีวิตของเธอในตอนนี้มันคนละด้านเลยในส่วนของคาซุโตะชายหนุ่มที่มีท่าทางเสื่องซึมเขาได้เปิดอ่านข้อความของตัวเองเช่นกันพออ่านจบแล้วก็กระดกเบียร์รัวๆเลยเมื่อดื่มเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะแยกย้ายกันกลับนางเอกที่เดินรั้งท้ายเธอก็หันไปเห็นคาซุโตะที่เดินเมาๆอยู่สักพักเขาก็พุ่งลงไปอ้วกนางเอกพยายามจะช่วยเอาน้ำให้เขาดื่มนั่นทำให้ทั้งคู่ค่ะได้มีโอกาสคุยกันเขาเอ่ยตอนปี2น่ะกระดุมเสื้อเขาหลุดเธอได้ซ่อมให้กับเขาด้วยนะตอนนั้นเขาดีใจมากๆเธอน่ะคงจะจำไม่ได้สินะนางเอกยิ้มแห้งๆโทษที่จากนั้นเทรุก็หันมาตะโกนแซวทั้งสองคนว่าเลิกจีบกันได้แล้วรีบตามมาคาซุโตะเอ่ยเขาน่ะมีความสุขมากๆเลยล่ะยังไงไว้เจอกันนะแล้วเขาก็แยกตัวกลับบ้านไปกลับมานั่งซึมที่ห้องค่ะในห้องของเขาเนี่ยสภาพเนี่ยแย่สุดๆมีแต่ขยะวันต่อมานางเอกบอกที่บ้านว่าเธอจะออกไปสัมภาษณ์งานพี่สาวได้เตือนนางเอกว่าไม่ต้องรีบร้อนเรื่องนี้ก็ได้แต่ว่านางเอกก็ไม่ฟังค่ะเธอรีบออกไปสัมภาษณ์งานซึ่งการสัมภาษณ์งานเนี่ยก็เป็นไปได้ไม่ดีมากด้วยความที่นางเอกป่วยและเธอก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานทำให้เธอค่ะไม่ผ่านการสัมภาษณ์นางเอกรู้สึกผิดหวังมากๆในขณะเดียวกันคาซุโตะเองเขาก็อารมณ์ดิ่งสุดๆเลยเขาได้ตัดสินใจกระโดดออกจากระเบียงห้องตกใส่หลังคาบ้านที่อยู่ติดกันในตอนนั้นเองนางเอกก็ได้รับสายจากเทรุซึ่งนางเอกเองก็นั่งเศร้าๆเหมือนกันค่ะภาพตัดไปที่โรงพยาบาลเทรุได้ตามมาสมทบกับนางเอกจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปหาคาซุโตะในห้องพักซึ่งเขาก็โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรหนักนะแค่เข้าเฝือกที่คอกับขาแค่นั้นเทรุบอกพ่อแม่ของคาซุโตะโทรมาบอกนะถึงเรื่องที่เขาตั้งใจกระโดดจากระเบียงและนางเอกก็ได้มาด้วยคาซุโตะตัดพ้อถึงเรื่องที่พ่อแม่ของเขาไม่สนใจเขาเลยถึงขนาดเขาเข้าโรงพยาบาลก็ยังให้แค่เพื่อนมาดูในตอนที่ไปกินเลี้ยงน่ะเขาค่อนข้างจะผิดหวังสุดๆเพราะว่าทุกคนต่างก็มีชีวิตที่ดีส่วนเขานั้นเพิ่งจะถูกไล่ออกจากงานเมื่อเดือนที่แล้วในแคปซูลเวลาของเขาที่เขียนเอาไว้เขาได้เขียนว่าได้โปรดเป็นผู้ใหญ่ที่มีชีวิตที่ดีนะเขาน่ะดูโง่มากใช่ไหมที่หนีมาโตเกียวแบบนี้โดยที่พ่อแม่ไม่อนุญาตพ่อแม่ก็เลยตัดหางปล่อยวัดเขาเขาพยายามจะหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองแล้วแต่มันก็มืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนดีนางเอกทนฟังไม่ไหวก็เลยลุกขึ้นขอตัวกลับเธอได้ทิ้งท้ายไว้ว่าไม่รู้หรอกนะว่าคาซุโตะน่ะไปเจออะไรมาบ้างแต่การที่เขาทำร้ายตัวเองแบบนี้มันเห็นแก่ตัว ตัดมาที่บ้านค่ะนางเอกยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเวลานอนหลับหรือว่าอยู่ที่บ้านวันนี้เธอได้มาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลซึ่งคาซุโตะก็บังเอิญเห็นนางเอกกับแม่ที่อยู่ที่นี่คุณหมอได้บอกกับนางเอกว่าตอนนี้อาการของเธอยังคงที่นะให้กินยาอย่างต่อเนื่องควบคุมการกินอาหารไม่ให้เค็มมากเกินไปไม่ให้รสจัดหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆแล้วไปอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างล่ะนางเอกบ่นเธอมีเวลาว่างมากเลยล่ะงานก็ไม่มีแต่ก็คงจะเป็นแบบนี้ไปอีกไม่กี่ปีหรอกคุณหมอได้ให้กำลังใจนางเอกเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยทันสมัยมากขึ้นเดี๋ยวก็มีวิธีการรักษาเธอเองแหละเพราะอย่างนั้นพวกเขามาพยายามให้ดีที่สุดนะนางเอกตอบเธอจะรอคอยวันที่ได้รับยาที่วิเศษเร็วๆนะพอนางเอกกลับมาถึงบ้านเธอก็ได้รับสายจากคาซุโตะแล้วก็เทรุเร้าหรือให้เธอค่ะไปดื่มด้วยกันนางเอกจำใจไปเจอสองหนุ่มที่ร้านปิ้งย่างลุงกินเทรุบอกคาซุโตะน่ะมีเรื่องจะพูดกับเธอและเขาก็หลบให้นางเอกค่ะคุยกับคาซุโตะสองคนคาซุโตะได้ขอโทษนางเอกถึงเรื่องเมื่อวันก่อนแม่ของเธอน่ะป่วยใช่ไหมวันนี้เขาเห็นเธอที่โรงพยาบาลเขาน่ะเก็บเรื่องที่เธอคิดมาพูดตลอดเลยนะมีคนอีกมากมายที่อยากจะมีชีวิตต่อแต่ก็อยู่ไม่ได้เขาไม่ได้นึกถึงจุดนั้นเลยก็เลยทำตัวเป็นเด็กๆขอโทษด้วยนะนางเอกหัวเราะอย่าพูดเหมือนเขาจะฆ่าแม่เธอสินางเอกเรียกเทรุค่ะให้กลับมานั่งคุยกัน3คนทั้งคู่ค่ะพูดคุยกันหัวเราะจนถึงดึกสุดท้ายแล้วเทรุก็ได้แยกกลับไปก่อนนางเอกจึงได้เดินกลับบ้านพร้อมกับคาซุโตะเธอได้เห็นบรรยากาศสวยงามใต้ต้นซากุระก็เลยยกกล้องวิดีโอขึ้นมาถ่ายรอบๆก่อนจะหันไปถ่ายคาซุโตะหลังจากนี้ไปเขาจะทำอะไรหรอเขาตอบอย่างอายๆทำไมถึงถามแบบนี้ล่ะเขานึกสักพักก่อนจะตอบว่าก็น่าจะหางานทำจ่ายค่าเช่าบ้านนางเอกขำนี่เขาไม่มีความคิดอย่างอื่นแล้วหรอถ้าอย่างนั้นเธอเองก็จะพยายามกับเขาด้วยนะแล้วเขาก็อย่าคิดทำร้ายตัวเองอีกล่ะคาซุโตะพยักหน้าเข้าใจแล้วล่ะในตอนนั้นเองก็ได้มีลมค่ะอย่างแรงพัดไปที่พวกเขาจังหวะที่ทั้งคู่ค่ะหลบลมพวกเขาก็ได้เหลือบมองหน้ากันมองหน้ากันสักพักจู่ๆก็หัวเราะออกมาทำไมลมพัดแรงขนาดนี้หลังจากเหตุการณ์นี้ค่ะนางเอกก็ได้ตัดสินใจไปเริ่มงานที่สำนักพิมพ์ที่ซานาเอะเพื่อนของนางเอกทำงานอยู่นางเอกได้รับหน้าที่เป็นคนเขียนบทความบนเว็บไซต์ซึ่งสามารถทำงานได้ที่บ้านครอบครัวของนางเอกที่ได้ยินข่าวนี้ก็ดูไม่ดีใจเท่าไหร่เพราะว่ายังแอบหวั่นๆว่านางเอกจะทำงานหนักหรือเปล่าทางด้านของคาซุโตะค่ะเขาได้เริ่มงานที่ร้านปิ้งย่างลุงกินเขาบอกกับนางเอกตั้งแต่วันนั้นเขาก็พยายามคิดนะว่าจะทำอะไรดีเขาก็เลยตัดสินใจเริ่มงานทำที่นี่นะนางเอกดีใจที่อย่างน้อยๆก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คาซุโตะเริ่มทำอะไรได้ด้วยตัวเองตั้งแต่วันนั้นค่ะนางเอกก็เริ่มเขียนบทความพาซานาเอะไปที่ร้านลุงกินได้เจอกับเทรุเหมือนว่าสองคนนี้ค่ะจะแอบปิ๊งปิ๊งกันด้วยถัดมาทั้ง4คนก็ได้เริ่มไปเที่ยวด้วยกันอย่างสนุกสนานที่บ้านของนางเอกก็ได้อ่านบทความของนางเอกอย่างภาคภูมิใจทั้งนี้นางเอกยังได้ฝึกทำอาหารอีกด้วยเธอได้นอนดูวิดีโอที่ถ่ายค่ะในแต่ละวันมีแต่โมเมนต์น่ารักน่ารักให้เธอเก็บไว้ดูแถมซานาเอะกับเทรุทั้งคู่ยังได้คบกันอีกด้วยในช่วงเทศกาลหน้าร้อนนางเอกและชาวแก๊งก็ยังได้ไปเที่ยวด้วยกันสิ้นปีรวมตัวกันฉลองคริสต์มาสด้วยรอยยิ้มหลังจากนั้นก็ไปขอพรที่ศาลเจ้า ทางด้านของคาซูโตะที่อยากจะกระชับความสัมพันธ์กับนางเอกเขาได้ลองจับมือของเธอดูระหว่างที่กำลังต่อแถวไปไหว้ศาลเจ้าแต่ว่านางเอกกลับดึงมือออกค่ะดูเหมือนว่าเธอจะปิดกั้นความรู้สึกของเธอกับคาซูโตะต่อมาค่ะพี่สาวของนางเอกก็ได้เข้าพิธีแต่งงานนางเอกไปร่วมงานนี้แสดงความยินดีกับพี่สาวปลื้มปิ่มปิติใจมากๆแต่กระนั้นนางเอกก็ยังรู้สึกสะเทือนใจอยู่ดีเพราะว่าเธอนั้นคงไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานแบบนี้ทั้งนี้ในห้องน้ำนางเอกยังได้ยินป้าๆค่ะญาติของเธอนั้นเม้ามอยถึงเรื่องที่นางเอกนั้นป่วยน่าสงสารมากๆเลยยังสาวแท้ๆจะมีชีวิตได้อีกแค่ 3-4 ปีเท่านั้นถัดมาคาซุโตะค่ะได้บอกกับทุกคนว่าเขาตัดสินใจจะเปิดร้านของตัวเองให้ได้แต่ก็คงหลังจาก 3-4 ปีนี้แหละเขาจะต้องเรียนรู้จากลุงกินก่อนซึ่งทุกคนต่างก็ยินดีที่คาซุโตะนั้นมีเป้าหมายของตัวเองแล้วพอกินข้าวเสร็จซานาเอะกับเทรุก็รีบขอตัวกลับเพื่อให้คาซุโตะนั้นได้อยู่กับนางเอกพอพวกเขาจากไปแล้วคาซุโตะก็เข้าไปจับมือนางเอกที่กำลังล้างจานอยู่พร้อมกับกอดเธอเขาพยายามแสดงให้นางเอกเห็นว่าเขาน่ะรู้สึกยังไงแต่นางเอกค่ะกลับรีบขอโทษแล้วก็หนีกลับบ้านไปนางเอกกลับบ้านมามองตัวเองในกระจกรอยแผลเป็นจากการผ่าตัดเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเธอว่าห้ามมีความรักหรือว่าใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาถัดมาค่ะนางเอกมาตรวจร่างกายตามนัดไม่ว่าหมอจะบอกว่ามียาปรับสูตรใหม่หรือว่ามีวิธีรักษาแบบไหนนางเอกก็เงียบราวกับว่าเธอนั้นยอมรับชะตากรรมของตัวเองแล้ววันต่อมาคาซุโตะยังคงมาตามตื้อนางเอกเพื่อที่จะคุยกับเธอให้รู้เรื่องถ้าเขาทำให้เธอไม่สบายใจแล้วก็ขอโทษด้วยนะถ้าหากว่าเธอไม่ได้คิดกับเขาแบบผู้ชายคนนึงก็พูดมาตรงๆเลยเขาน่ะชอบเธอนะอยากจะอยู่ด้วยกันนางเอกถามแค่ตอนนี้ใช่ไหมที่เขาอยากอยู่กับเธอเขาก็แค่สบายใจเวลาที่ได้อยู่กับเธอก็แค่นั้นสักวันเขาต้องเสียใจแน่ๆที่มาชอบคนแปลกๆแบบเธอเนี่ยเขาตอบบนโลกนี้น่ะไม่มีอะไรปกติหรอกนางเอกถามกลับปกตินี่เขาพูดถึงเรื่องอะไรเขาน่ะไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเธอเพราะฉะนั้นอย่ามาตัดสินใจแทนนางเอกเดินหนีคาซุโตะแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้อาการของนางเอกไม่ค่อยดีนักดูเหมือนว่าเธอจะหายใจไม่ออกสักพักเธอก็หมดสติล้มลงตื่นขึ้นมาอีกทีที่โรงพยาบาลโดยมีคาซุโตะค่ะจับมือของเธอแล้วก็เฝ้าเธออยู่นางเอกแก้ตัวว่าเธอเป็นโรคโลหิตจางนะเขาพูดพ่อของเธอเล่าให้ฟังแล้วว่าเธอป่วยบอกความจริงมาเธอนางเอกตอบเธอน่ะป่วยเป็นโรคหอบหืดเคยผ่าตัดแล้วก็ยังมีรอยแผลเป็นใหญ่อยู่เธอไม่สามารถใช้กำลังหนักๆได้เธอน่ะทำตัวน่าสมเพชกับเขาเธอไม่ใช่คนแบบที่เขาคิดหรอกนะอย่ามาที่นี่อีกเลยเธอไม่อยากเห็นหน้าของเขาอีกคาซุโตะเดินหนีนางเอกกลับบ้านทั้งน้ำตารวมถึงพี่สาวของนางเอกค่ะที่เดินมาเจอคาซุโตะแล้วก็เหลือบไปเห็นนางเอกร้องไห้หนักมากทำเอาพี่สาวนึกสงสารนางเอกจับใจถัดมาหลังจากนางเอกออกจากโรงพยาบาลที่บ้านได้เสนอกับนางเอกว่าจะย้ายตัวนางเอกไปรักษาตัวที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งที่นั่นมีการรักษาแบบปลูกถ่ายปอดด้วยเป็นหน่วยรักษาพิเศษเพิ่งตั้งเมื่อไม่นานมานี้นางเอกคัดค้านหัวชนฝาทุกคนก็รู้นี่ว่าโรคนี้มันไม่มีทางรักษาไม่ใช่ว่าอยากจะยอมแพ้หรอกนะแต่ว่าสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะแม่พยายามปลอบใจนางเอกนางเอกเองก็เผชิญโรคนี้อย่างกล้าหาญแล้วแต่ก็อยากจะให้เข้าใจพี่สาวบ้างนะนางเอกสวนกลับทำไมเรื่องนี้เธอจะไม่รู้แต่หันกลับมาดูสภาพความข้นแค้นของที่บ้านก่อนไหม นางเอกเดินหนีทุกคนไปเจอกับเพื่อนๆที่นัดไว้นางเอกประชดชีวิตด้วยการตอบรับเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะเสนอนัดหนุ่มให้กับนางเอกว่าหนุ่มคนนั้นหล่อหน้าตาดีนะแล้วก็เรียนเก่งแต่ว่าเขาป่วยเป็นโรคหัวใจซึ่งนางเอกค่ะก็ตอบตกลงเพื่อประชดชีวิตตัดไปที่คาซึโตะที่ร้านของลุงกินดูเหมือนว่าเขากำลังจะเม่อลุงกินก็เลยทักว่ามีเรื่องกับนางเอกเหรอถึงเวลา move on ไปสถานีต่อไปได้แล้วมั้งคาซึโตะตอบไม่มีสถานีต่อไปหรอกนะลุงกินบนเป็นคนดีจังเลยนะคนเรามีเพียงชีวิตเดียวเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้วิธีไหนที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการมาการได้เจอกับคนที่เรารักน่ะถือเป็นปาฏิหาริย์นะโชคดีแล้วล่ะที่ได้พบกับคนคนนั้นหมดกาลแล้วรีบไปเถอะคาซึโตะขอบคุณลุงกินก่อนจะวิ่งออกจากร้านเพื่อจะมาตามหานางเอกซึ่งนางเอกในตอนนี้เธออยู่ที่ร้านอาหารกำลังกินทุกอย่างค่ะแบบไม่สนไม่แคร์ถึงเรื่องสุขภาพสักนิดจากนั้นเธอก็ไปอ้วกในห้องน้ำพร้อมกับร้องไห้ให้กับสภาพของตัวเองที่พังมากๆหัวใจก็แตกสลายย้อนกลับไปที่คาซึโตะเขาพยายามจะวิ่งหานางเอกค่ะทั่วย่านนั้นเลยแต่ก็ไม่เจอเขาก็เลยไปดักรอเจอนางเอกที่สถานีรถไฟและนั่นทำให้เขาได้เจอกับนางเอกที่สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาบอกนางเอกว่าเขามีความฝันแล้วนะในมุมมองของคนอื่นอาจจะคิดว่ามันเป็นความฝันที่น่าเบื่อแต่ว่าเขามีนางเอกอยู่ข้างๆในตอนที่เขาคิดว่าชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้วนางเอกทำให้เขาคิดได้ว่าต้องรักษาชีวิตนี้เอาไว้เขาจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเธอพวกเขาทั้งคู่น่ะคบกันได้ไหมนางเอกหัวเราะเขาเนี่ยบ้าจริงๆเลยเธอค่ะได้เดินไปกอดเขาคาซุโตะบอกเขาน่ะชอบเธอจริงๆนะนางเอกบ่นไม่น่าไปงานเลี้ยงรุ่นเลยหลังจากปรับความเข้าใจกับคาซุโตะแล้วค่ะนางเอกก็ได้ตัดสินใจเริ่มเขียนหนังสือของตัวเองในฤดูใบไม้ผลิครั้งที่ 20 ของเธอได้เห็นความเป็นจริงของความตายของมนุษย์เป็นครั้งแรกเธอเฝ้ามองมันมาตลอดนางเอกและชาวแก๊งได้ไปฉลองปีใหม่ปีที่ 2017 ด้วยกันอย่างสนุกสนานนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์เล็กจิ๋วเท่ามือจับกับคาซุโตะไปเรียนรู้การอยู่กับโลกนี้พร้อมกับครอบครัวจุดไฟเย็นกับคาซุโตะถ้าคุณสามารถมีชีวิตได้อีก10 ปีเธอได้ฉลองวันเกิดกับเขาไปจ่ายตลาดด้วยกันปรึกษาการเขียนหนังสือกับบก.ไปขอพรที่ศาลเจ้าแม้จะไม่รู้ว่าเธอนั้นจะขอไปทำไมนางเอกนอนดูคาซุโตะหลับด้วยสายตาที่เศร้าๆคุณจะทำอย่างไรในช่วงเวลาถัดไปในระหว่างนั้นอาการของนางเอกก็ทรุดลงค่ะในปี 2018 ต้นฉบับหนังสือของนางเอกเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งซานาเอะที่ได้อ่านก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยไม่ว่ายังไงพวกเขาจะตีพิมพ์เรื่องราวของนางเอกให้ได้นางเอกขอบคุณซานาเอะก่อนจะบ่นถึงคาซุโตะเขาน่าตื่นเต้นมากๆที่จะไปเล่นสกีกับเธอในวันพรุ่งนี้เขาคิดว่าโรคที่เธอเป็นอยู่นั้นมันรักษาหายแน่ภาพตัดไปที่นางเอกไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลหมอได้บอกกับนางเอกถึงเรื่องที่เธอจะไปเที่ยวว่าถ้าเกิดอาการอะไรขึ้นมาให้รีบติดต่อโรงพยาบาลใกล้ๆนั้นให้เช็คเบอร์ที่โรงพยาบาลแถวนั้นไว้ก่อนก็น่าจะดีเอาออกซิเจนไปด้วยนะนางเอกเอ่ยหลังจากที่เธอตายแล้วให้ใช้ร่างกายของเธอเพื่อศึกษาโรคนี้ต่อด้วยนะเธออยากจะช่วยเหลือคนที่เป็นโรคนี้เหมือนกันนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงเกิดมาพี่สาวทนฟังนางเอกพูดต่อไม่ไหว ก็เลยขอตัวหนีไปร้องไห้ในห้องน้ำในส่วนของนางเอกก็ได้พูดต่อว่าเธอนั้นมีเรื่องที่จะต้องทำหลังจากเสร็จเรื่องนี้แล้วเธอจะรีบกลับมาเพื่อเข้ารับการรักษาตัวอีกครั้งตัดไปที่นางเอกค่ะเธอกำลังถ่ายวิดีโอที่คาซุโตะกำลังเล่นสกีอย่างสนุกสนานเธอไปเล่นกับเขาไม่ได้เพราะว่าเธอป่วยคาซุโตะจึงพานางเอกนั่งบนบอร์ดพร้อมกับสไลด์ลงเนินเขาเบาๆแทนขณะที่พวกเขากำลังหัวเราะร่ากันอยู่นั้นนางเอกได้เหลือบไปเห็นกล่องแหวนค่ะที่คาซุโตะทำหล่นทั้งคู่ก็เลยเงียบไปพร้อมกับมองหน้ากันคาซุโตะได้เอ่ยขึ้นมาว่าได้โปรดแต่งงานกับเขาได้ไหมนางเอกหัวเราะพร้อมกับปาหิมะใส่เขาเขาเนี่ยบองมากๆเลยดูเหมือนว่าเธอพยายามจะหลีกเลี่ยงการตอบคำถามของคาซุโตะตกค่ำทั้งสองคนค่ะได้จูบกันแล้วก็นอนกอดกันจากนั้นนางเอกก็หนีมาร้องไห้ในห้องน้ำเงียบๆรุ่งเช้าวันต่อมาคาซุโตะได้ตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นนางเอกแล้วเขาจึงได้รีบวิ่งตามนางเอกออกมาคาซุโตะได้เห็นนางเอกกำลังเดินลากกระเป๋าจะทิ้งเขาไว้ที่นี่คนเดียวเขาถามนางเอกว่าเขาทำอะไรให้เธอไม่พอใจหรือเปล่าดูเหมือนว่าเขาจะงงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นนางเอกตัดสินใจบอกกับเขาว่าเธอน่ะโกหกมาตลอดเลยโรคของเธอนั้นมันรักษาไม่หายใช้วิธีไหนก็ไม่ได้ผลเลยคนส่วนมากที่เป็นโรคนี้จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน10 ปีลาก่อนนะคาซุโตะพยายามจะรั้งนางเอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโทษทีคือเขาแบบงงไปหมดเลยทำไมเธอต้องเป็นโรคนี้ด้วยล่ะนางเอกตอบนั่นสินะเธอก็คิดแบบนี้มาตลอดเลยแค่อีก10 ปีมันตลกดีนะเขาคิดว่ามันสั้นหรือว่านานกันกับเวลา10 ปีแต่ไม่ว่ายังไงก็ถือเป็นชัยชนะของเธอแล้วล่ะนางเอกเคยคิดว่ามันน่าเบื่อเต็มทนแล้วไอ้โรคบ้าๆเนี่ยทำไมไม่ทำให้เธอตายไปซะเธอคิดแบบนี้ทุกวันเลยแต่เมื่อได้เจอกับคาซุโตะแล้วในทุกๆวันเธอมีความสุขมากๆเลยนะเธอมาได้ไกลแค่นี้แล้วล่ะถ้าอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปแล้วก็มันจะทำให้เธอกลัวความตายคาซุโตะย้ำแต่ว่าเขารักเธอจริงๆนะนางเอกโผล่ไปกอดเขาขอบคุณนะที่ทำให้เธอได้เป็นแฟนของเขาน่ะคาซุโตะต้องเข้มแข็งเพื่อตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปส่วนนางเอกจะต้องไปเตรียมตัวตายแล้วล่ะนี่คือคำขอสุดท้ายของเธอคาซุโตะไม่อยากยอมรับการจากลาของเขาและเธอเลยเขาได้ร้องไห้หนักมากจนทรุดลงไปก่อนจะตอบว่าเข้าใจแล้วล่ะนางเอกกลับบ้านมาซบไหล่ของแม่พร้อมกับร้องไห้เธออยากจะมีชีวิตอยู่ต่ออยากจะไปเที่ยวอีกอยากจะออกไปเจอกับเพื่อนๆไปทำงานแต่งงานหรือกระทั่งเธอยังไม่เคยได้เป็นแม่คนเลยขอโทษแม่ด้วยนะที่เธอเอาแต่สร้างปัญหาแม่เอ่ยลูกรู้ใช่ไหมว่าแม่เสียใจมากๆตอนที่รู้ว่าลูกป่วยทุกคนในบ้านต่างก็ท้อใจแล้วก็ร้องไห้เสียใจนี่คือเหตุผลที่ลูกไม่เคยร้องไห้ให้เห็นเลยใช่ไหมแม่ขอโทษนะแต่ลูกรู้ไหมมันไม่เป็นอะไรเลยถ้าลูกน่ะจะร้องไห้ออกมาสักนิดตะโกนหรือว่าโวยวายออกมาสักหน่อยนางเอกตะโกนเธอยังไม่อยากตายเธอยังไม่อยากตายเลยพ่อที่ได้ยินบทสนทนาของลูกสาวก็อดที่จะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวในปี 2019 นางเอกเข้ามารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแบบเต็มรูปแบบซานาเอะได้เอาต้นฉบับที่นางเอกต้องแก้ไขมาให้เธอเช็คนางเอกถามไถ่ถึงเทรุว่าสบายดีไหม ซานาเอะตอบพวกเขาเลิกกันแล้วล่ะเหมือนว่าซานาเอะอยากจะโฟกัสกับงานก็เลยถอยห่างความสัมพันธ์กับเทรุทางด้านของคาซุโตะตอนนี้เขาได้โอกาสที่จะสร้างร้านของตัวเองแล้วหลังจากที่เรียนรู้งานกับลุงกินลุงกินถามแล้วจะตั้งชื่อว่าร้านอะไรล่ะเขาตอบมัตสึริซึ่งเป็นชื่อของนางเอกลุงกินบอกถ้าเปิดร้านแล้วอย่าลืมบอกนางเอกให้รู้เรื่องนี้ด้วยนะทางด้านของนางเอกค่ะก็ได้แอบมีแซวพี่สาวเธอจะเอาเรื่องที่พี่สาวกลัวความสูงไม่ยอมพาเธอไปขึ้นสกายทีไปเขียนหนังสือแล้วก็จะแกล้งพี่สาวต่ออีกว่าพี่น่ะท้องพี่สาวรีบถามนี่เธอเป็นร่างทรงหรอรู้ได้ไงตอนนี้น่ะพี่ท้องจริงๆน้องจะเกิดหน้าร้อนปีหน้านี่แหละนางเอกถามเธออยากจะอุ้มน้องพี่สาวบอกได้สินางเอกต้องคิดชื่อให้น้องด้วยนะนางเอกก็ได้เอ่ยขอโทษพี่สาวที่ทำตัวไม่น่ารักทั้งๆที่พี่พยายามจะช่วยเหลือเธอมาตลอดทั้งนี้พี่ยังสวดมนต์ภาวนาให้เธอทุกเดือนเลยขอบคุณมากๆนะดีใจมากๆเลยล่ะที่มีพี่สาวแบบนี้พี่สาวได้ฟังก็กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่อีกคนถัดมาซานาเอะกับเทรุแวะไปอุดหนุนร้านใหม่ของคาซุโตะพร้อมกับเอาของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยให้เขาเปิดหลังเลิกงานส่วนนางเอกค่ะเธอกำลังเปิดดูวิดีโอเก่าๆที่เคยถ่ายเอาไว้เธอได้นอนดูโมเมนต์ดีๆที่มีความสุขตลอดเวลาที่ผ่านมาอันที่จริงในใจของเธอนั้นรู้สึกเสียใจมากๆที่จะไม่ได้พบเจอเรื่องราวดีๆอีกนี้ต่อไปแล้วท้ายที่สุดเธอก็ไล่ลบวิดีโอไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งวิดีโอคลิปแรกที่เธอได้ถ่ายคาซุโตะบทสนทนาของพวกเขาที่บอกกันและกันว่าให้พยายามใช้ชีวิตหลังจากนี้ไปนั่นทำให้นางเอกตัดใจลบคลิปวิดีโอนี้ไม่ลงนางเอกได้ร้องไห้ก่อนจะหลับตาจินตนาการว่าถ้าหากว่าเธอไม่ป่วยเธอคงจะได้ไปทะเลในช่วงหน้าร้อนกับคาซุโตะได้เล่นน้ำทะเลด้วยกันไปชมวิวบนสกายทรีเข้าพิธีแต่งงานด้วยกันอย่างมีความสุขมีแขกเหรื่อมากมายที่รู้จักมาร่วมยินดีมีลูกสาวตัวน้อยที่น่ารักไปปิกนิกด้วยกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นใต้ต้นซากุระในตอนนั้นเองอาการของนางเอกก็เริ่มแย่ลงจนต้องถูกพาเข้า ICU ตามไปที่คาซุโตะหลังปิดร้านแล้วเขาได้เอาของฝากของซานาเอะมาเปิดดูปรากฏว่ามันเป็นต้นฉบับหนังสือของนางเอกที่มีชื่อหนังสือว่า The Last 10 Years เมื่อกลางคืนมาถึงเธอกลัวที่จะหลับตาเพราะว่าเธอจะจดจำมันขึ้นใจเธอไม่สามารถลืมมันได้เธอคิดไม่ผิดใช่ไหมเธอทำเต็มที่แล้วหรือเปล่านี่คาซุโตะเธออยู่อย่างมีความสุขแล้วนะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นกว่าคนอื่นพอคาซุโตะได้อ่านหนังสือของนางเอกเขาก็รีบไปหาเธอที่โรงพยาบาลนางเอกยังได้เขียนในนั้นอีกว่าแต่เมื่อเธอได้พบกับเขาและมีความรักมากมายให้กันเธอคิดว่าแค่นี้เธอก็รู้สึกมีชีวิตขึ้นมาแล้วเธอทำเต็มที่แล้วใช่ไหมเธออยากจะเจอเขานะอยากจะเห็นหน้าเขาแทบจะแย่แล้วคาซุโตะเธอน่ารักเขานะในตอนนี้อาการของนางเอกกลับมาทรงตัวแล้วแต่ว่าเธอยังไม่ฟื้นคาซุโตะได้เอ่ยกับนางเอกที่ยังไม่ได้สติเขาน่ะเปิดร้านของตัวเองแล้วนะได้ตั้งชื่อร้านไว้ว่ามาซึริเธอต้องโกรธเขาแน่ๆเลยที่ตั้งชื่อร้านแบบที่ไม่ถามก่อนเขาน่ะคิดชื่อดีกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะมัตสึริเธอใช้ชีวิตทุกอย่างเต็มที่แล้วมัตสึริเธอทำได้ดีมากๆแล้วล่ะมัตสึริเธอเก่งที่สุดไปเลยทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วนางเอกตอบสนองโดยการขยับมือก่อนจะลืมตาขึ้นมา คาซุโตะพยักหน้าให้กับนางเอกด้วยน้ำตา นี่คือโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาทั้งคู่นั้นได้พบหน้ากัน และภาพก็ตัดมาที่คาซุโตะแวะมาซื้อหนังสือของนางเอกที่วางขาย ระหว่างทางเดินกลับไปที่หลุมฝังศพของนางเอก เขาก็พบว่าอากาศเนี่ยมันดีมากๆ ก็เลยยกกล้องวิดีโอของนางเอกขึ้นมาถ่ายราวกับว่าเขาอยากจะให้เธอเห็นภาพนี้เหมือนกัน ในตอนนั้นเองก็ได้มีลมพัดมาอย่างแรง คาซุโตะก้มหน้าหลบลมนั่นทำให้เขาได้เห็นภาพของตัวเองกับนางเอก ถ้าหากว่าเธอนั้นยังอยู่ พวกเขาคงจะเดินจับมือกัน มีความสุขใต้ต้นซากุระนี้แน่ๆ คาซุโตะยิ้มให้กับภาพเหล่านั้นก่อนจะเดินหน้าต่อไป และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน IMDb ไป 7 คะแนน หนังเรื่องนี้ค่ะทำรายได้มากกว่า 1.5 พันล้านเยนในญี่ปุ่น ซึ่งในหนังค่ะดัดแปลงมาจากหนังสือขายดีที่ทำยอดขายได้มากกว่า 800,000 เล่ม สร้างจากเรื่องจริงของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 2017 มุมตอบคำถามกับลาวี่คำถามที่นางเอกได้ถามคาซุโตะว่า 10 ปีที่เหลืออยู่ของเธอนั้นสั้นหรือยาว เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคำถามนี้ อย่าลืมเม้นๆบอกกันด้วยนะ หรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นในหนังเรื่องนี้ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกัน รออ่านเช่นเคยค่ะ และลาวี่ สเตชั่นสถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ บ๊ายบาย